คุณผู้ชมครับการตรวจสอบความปลอดภัยของเครื่องบิน Boeing 737 แม็ก 9 ดูเหมือนจะมีความคืบหน้ามากขึ้นนะครับหลังจากสายการบิน United Airlines และ Alaska Airlines ไปพบเกลียวสลักประตูฉุกเฉินของเครื่องบินหลวมขณะที่เจ้าหน้าที่คณะกรรมการความปลอดภัยทางการคมนาคมแห่งชาติสหรัฐได้เร่งตรวจสอบชิ้นส่วนที่พบเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ เจ้าหน้าที่คณะกรรมการความปลอดภัยทางการคมนาคมแห่งชาติสหรัฐหรือ NTSB เข้าตรวจสอบชิ้นส่วนลำตัวของเครื่องบินสายการบิน Alaska Airlines ที่หลุดออกกลางอากาศไปตกอยู่ที่สวนหลังบ้านครูคนหนึ่งในเมืองพอร์ตแลนด์รัฐโอเรกอนหลังจากได้รับแจ้งเมื่อวานนี้ก่อนที่จะนำไปหาสาเหตุเพิ่มเติม สำนักข่าว AP เดินทางไปที่บ้านของผู้แจ้งสอบถามรายละเอียดนะครับก็พบว่า เขาพบชิ้นส่วนเหล่านี้เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ
And when I went to investigate it, it was very obviously part of a plane. It had the same curvature as a fuselage. It had a plane type window in it, and it was white, which is why it was gleaming.
ขณะที่สายการบิน United Airlines และ Alaska Airlines ตรวจพบปัญหาเกลียวสลักประตูเครื่องบินหลวมโดยสายการบิน United Airlines ระบุในแถลงการณ์นะครับว่าทีมช่างของบริษัทเริ่มทำการตรวจสอบสภาพของเครื่องบินพบปัญหาเกลียวสลักประตูฉุกเฉินของเครื่องบินหลวมซึ่งทีมช่างแก้ไขปัญหาด้วยการขันสลักเกลียวยึดต่างๆให้แน่นก่อนที่จะนำเครื่องบินรุ่นนี้กลับมาให้บริการสำหรับผู้โดยสารในอนาคต ส่วน Alaska Airlines ระบุว่าทีมช่างของบริษัทที่ทำการตรวจเครื่องบิน Boeing 737 แม็ก 9 พบเกลียวสลักในบางจุดหลวมเช่นเดียวกันระบุว่าทีมช่างของบริษัทจะทำการตรวจอย่างละเอียดพร้อมทั้งแก้ไขปัญหาตามมาตรฐานความปลอดภัยของบริษัทและ FAA ครับ